สวัสดีครับน้าๆ นักตกปลาและ FC ทุกท่านนะ วันนี้อยู่กับผมน้านนท์ สายชิว พามาตกปลาหมายเดิมครับผม หมายนาน้ำท่วม ไม่รู้จะมีแต้มหรือเปล่านะครับ ติดตามรับชมไปด้วยกันเลยนะครับ เปลี่ยนเหยื่อดูครับ ลองเปลี่ยนเหยื่อดูนะครับ กัดครับ อยู่ครับ อยู่นะครับ ไม้เดียวเลยครับ อยู่ครับ อุ๊ย ไซส์สวยครับ อย่าหลุดนะ อย่าหลุดนะ ไซส์สวยครับ วางไว้ครับ วางไว้ครับ อย่าหลุดนะครับ อย่าหลุดนะ อุ้ย ไซส์สวย โลเลยครับ อันนี้ อุ้ย โอ้ย ไซส์สวยครับ ไม้เดียวเลยครับ เปลี่ยนเหยื่อเป็นนกนางแอ่นนะฮะ เห็นกัดลูกปลาอยู่นะครับ โอ้ 7-8 ขีดครับ ตัวนี้ฮะ เต็มปากเลยครับ เห็นไล่กัดลูกปลาอยู่นะครับ ก็เลยตีเข้าไป ตัวเดียว ไม้เดียวรู้เรื่องเลยครับ แต้มแรกของเรามาแล้วฮะ สุดยอดครับผม ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนฮะ โอเคนะครับ นกนางแอ่นครับ เปลี่ยนเหยื่อได้ผลเลยครับผม หมายเดียวรู้เรื่องเลยครับ โอเคครับผม ตามมันต่อฮะ มีแต้มเพิ่มหรือเปล่าครับ ตึงมือเลยครับได้เมื่อกี้ฮะ ไปแล้วครับ อยู่ดิครับโอ้ยหลุดอุ้ย อุ้ยหลุด หลุดฮะ วิ่งครับอีกตัวนึงวิ่งครับ อยู่ดิครับอยู่ดิครับ จะหลุดอยู่แล้ว ตึกตึกตึก แต้มที่สองจ้า ช่อนสวยๆจ้า นี่นะครับ วางคันกัน ครับผม3 ขีดครับได้ครับตัวนี้ สวยงามครับผม โอเคครับตามกันต่อฮะแต้มที่สองของเราแล้ว ครับผมตามกันต่อฮะ วิ่งเลยครับตกใส่หัวพอดีเลย อยู่ครับอยู่สิครับเอาละครับ อยู่ครับผม ขยับสองรอบแล้วฮะ โอ้ยสวยงามครับตัวนี้ ใช้3 ขีดได้ครับ 3-4 ขีด นี่ครับผม แต้มที่3ของเราแล้วฮะ เปลี่ยนเหยื่อได้ผลจริงๆครับ action เบาไม่กินก็ต้องเปลี่ยนขยับเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ ใส่ศรพิษฮะได้ผลเลยครับ โอเคครับผม ตามกันต่อฮะ ครับ มาตามกันต่อฮะ ถ้าปลาไม่กัดเนี่ยขยับเหยื่อหาเหยื่อ action ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ผมเปลี่ยนเหยื่อ ใส่เป็นศรพิษนะ action เขาจะสูงหน่อยก็ได้ผลครับ ครับ
เอาละครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ